ข้อคิดดีๆในชีวิต หากรู้สึกเหนื่อยกับการทำความดี แสดงว่าเราคาดหวังอะไรบางอย่าง เพราะผลลัพธ์ที่แท้จริงนั้น ควรเป็นความสบายใจ ไม่ใช่ความเหนื่อย คนเราฝึกเดินให้เก่งได้ ฉันใด ก็สามารถฝึกใจจนเป็นสุขได้ ฉันนั้น อย่าเอาคำพูดและสายตาคนอื่น มาตัดสินใจความเป็นคุณ ถ้าเราทำได้แล้ว มีโอกาสให้ช่วยคนอื่น แต่ถ้ายังทำไม่ได้ อย่างน้อยอย่าแว้งกัดเขา ให้จัดการความโกรธในจิตใจเราให้ได้ เพื่อจะได้มีพื้นที่ให้ความสุขได้อยู่นานๆ Positive Thinking คิดบวกไว้ แล้วอะไรอะไรมันจะดีเอง ฟังให้มากกว่าพูด เพราะหูมีสองหู แต่ปากมีแค่ปากเดียว เราไม่รู้ว่าลมหายใจสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่ รู้แค่วันนี้ยังหายใจอยู่ ก็ต้องสู้ต่อไป ท้องฟ้ายังไม่เหมือนกันสักวัน ชีวิตเราก็เหมือนกัน เดินหน้ามุ่งมั่น ไปต่อไป ความสุขเดินมาหาเราเองไม่ได้ ตัวเราเองต่างหาก ต้องเดินเข้าไปหาความสุขเอง การอนุญาตให้ตัวเองพบเจอประสบการณ์ใหม่ๆ จะทำให้สนุกและมีชีวิตชีวา วันนี้ทำไม่ได้ พรุ่งนี้ยากขึ้น มะรืนจะพบความสำเร็จ ถ้าคุณเดินถูกทาง คุณจะอยากเดินไปเรื่อยๆ และในที่สุดคุณจะก้าวหน้า สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือความคิด เพราะความคิดจะพาให้เราไปพบความมืดหรือความสว่างได้ คำพูดของคนอื่นจะทำร้ายเราได้ ก็ต่อเมื่อเราเก็บมาคิด มองแต่แง่ดีเถิด เขามีส่วนเลวบ้าง ช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง ท่านพุทธทาส ภิกขุ อย่าเป็นคนดีที่ไม่มีใครเกรงใจ อย่าดีเกินไป จนไม่มีใครเห็นค่า อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น และอย่าเชื่อในทุกสิ่งที่ได้ยิน เหรียญมีสองด้าน แต่ชีวิตมีสามทาง ทางของเรา ทางของเขา และทางที่เป็นจริง ผู้นำที่ดีต้องมองคนให้ออก บอกคนให้ได้ ใช้คนให้เป็น มองคนอื่นให้เป็น มองตัวเองให้ได้ รู้จักผู้อื่นดี รู้จักตัวเองดีที่สุด อย่าตัดสินใคร ถ้ายังไม่รู้จักเขาดีพอ ทำความรู้จักตัวเองให้มากๆ ก่อนจะตัดสินคนอื่น มองคนที่แย่กว่าเป็นกำลังใจ มองคนที่ดีกว่าเป็นแรงผลักดัน จงอย่าพยายามใช้ชีวิตให้ถูกใจคนอื่น หากคุณยังไม่เจอหนทางของตัวเอง จงพยายามค้นหาต่อไป อย่าได้หยุด และเมื่อไรก็ตามที่คุณพบมัน คุณจะรู้ได้จาก หัวใจของคุณเอง หนทางเดียวที่คุณจะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้นั้น ต้องมาจากความรักในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ สตีฟ จ็อบส์ คนเห็นคนเป็นคนนั่นแหละคน คนเห็นคนไม่ใช่คน ใช่คนไม่ กำเนิดคนเป็นคนทุกคนไป จนหรือมีผู้ดีไพร่ ไม่พ้นคน เกิดหนหนึ่ง ตายหนหนึ่ง พึงรู้ไว้ ไม่เกิดใหม่ตายใหม่ได้หลายหน ถึงมั่งมีดีเลิศ ประเสริฐล้น ก็แค่คนคนหนึ่ง เท่านั้นเอง พานบูรณ์ นามปากกาของจวงจันทร์ จันคนา